อันนี้เป็นลูกอมก้อนมวลสาร ก้อนมวลสารของ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ ก้อนใหญ่มากน่าจะประมาณลูกมะนาว ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นหลวงปู่ยิ้ม เพราะว่า ดูจากเนื้อหาแล้วก็ ธรรมชาติแล้วเนี่ย เหมือนพระปิดตาของหลวงปู่ยิ้มมาก นะครับผมเข้าใจว่าการกดพิมพ์พระปิดตาเนี่ยนะฮะอาจจะหมดเลิกก่อน ในวันนั้น หรือเนื้อพระเนี่ย อาจจะแข็งก่อน ก็เลยปั้นรวมเป็นก้อน แล้วก็เอามารวมปลุกเสกในคราวเดียวกันนะครับ ซึ่งลูกนี้พิเศษมาก <coughs> แล้วก็มีหลายเนื้ออยู่ในก้อนเดียวกัน เดี๋ยวผมจะส่องกล้องให้ดูนะครับ นะครับ ดูธรรมชาตินะครับ การเหี่ยวย่นเนี่ยเหมือน ผิวพระปิดตาของหลวงปู่ยิ้มเลยนะครับ อันนี้เราจะเห็นเป็น สีแดงสีส้ม น่าจะเกิดจาก ว่านสบู่เลือดนะครับ ตรงนี้อาจจะแก่ว่านสบู่เลือด นะครับ แล้วก็ นี่ฮะดูริ้วรอยการหดตัวอะไรต่างๆเนี่ย เหมือนพระหลวงปู่ยิ้ม มากๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นขี้เป็ดนิดหนึ่งเหมือนขี้เป็ด ส่วนคราบนี้น่าจะเป็นยางไม้ที่ปกปิดเนื้อพระไว้ในเนื้อลูกอมไว้อาจจะไป เคลือบด้วยยางไม้แต่ว่าตอนนี้หลุดออกไปค่อนข้างเยอะแล้ว นะครับ ตรงนี้เป็นแผลนิดหนึ่งนี่เราจะเห็นว่าเนื้อเหมือน เนื้อขี้เป็ดเลยนะครับ นี่ฮะ นี่เขาเคลือบยางไม้ไว้นะแต่ว่าหลุดไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ดูธรรมชาติ ดูการหดตัว ดูร่องรอยที่ผิวนะครับ เหมือนพระปิดตาของหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว นะครับ ธรรมชาติแบบนี้ ตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่แล้วครับ <laughs> อันนี้แก่ว่านสบู่เลือดนะครับ ก็มีผิวสีส้ม มีผิวสีดำขี้เป็ดก็มี นี่ดูธรรมชาตินะครับ สวยมาก เห็นไหมครับ เนี่ยแห้งเก่ามากเลยนะฮะ หาไม่มีหรอกครับแบบเนี้ย สุดยอดมาก ดูสิ ดู ถ้าคุณมีพระปิดตาเนื้อแบบนี้นะ ให้เก็บรักษาไว้ให้ดีเลยนะ เป็นของหลวงปู่ยิ้มแน่นอน ถ้ามีดำๆหน่อยนี่ก็จะเป็นประมาณเนื้อขี้เป็ดนะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้น่าจะหลายเนื้อเอามารวมปั้นเป็นก้อนเดียวกัน โอเคครับ ก็แบ่งๆกันดูนะฮะ เนี่ยสวยไหมครับ สวยมาก ยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ